ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศโดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เดี๋ยววันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ เป็นวันที่จะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเป็นวัน deadline ที่ผู้ราชการจังหวัดสระแก้วได้ ยืนยันไปยังฝั่งของกัมพูชานะคะ ว่าให้ดำเนินการขนย้ายผู้คนชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยออกไปจากพื้นที่ของเรา ไม่เช่นนั้นจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันที่หลังจากวันที่ สิบ นี้ต้องติดตามสถานการณ์ แล้วก็วันนี้ที่มีความน่าสนใจก็คือวันนี้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.นะคะ มีความชัดเจนแล้วกับเรื่องของการสร้างรั้วกำแพงตามแนวชายแดนนะคะ วันนี้เดี๋ยวต้องรอการแถลงของทางสมช.อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานในการประชุมสมช.ครั้งที่ สิบสองทับหกแปด ท่านก็พูดในเชิงหลักการก่อนว่าที่ประชุมวันนี้มีการอนุมัติกรอบในการสร้างรั้วที่จะสร้างตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแล้วนะคะ อนุมัติในกรอบเรียบร้อย ส่วนพิกัดทางกองบัญชาการกองทัพไทยจะไปดำเนินการตัดสินใจว่าจะสร้างในช่วงไหนอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยนะคะ ทางคุณอนุทินก็บอกว่าจะให้ทางเลขาสมช.จะเป็นผู้แถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ นักข่าวก็ถามถึงรายละเอียดว่ารั้วเนี่ยมันจะเป็นรั้วแบบไหนยังไงเป็นรั้วปกติหรือรั้วอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คุณอนุทินก็บอกว่ามีหลายรูปแบบบางจุดก็จะเป็นรูปแบบนี้ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศและก็ความสะดวกของคนในแถบนั้นด้วยอ่ะอันนี้ เดี๋ยวรอแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งจากเลขาสมช.ที่จะเป็นผู้แถลงนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่นักข่าวถามคุณอนุทินก็คือเรื่องของวันที่ สิบ ตุลาคมนี่แหละค่ะเรื่องของการที่จะผลักดันคนกัมพูชาออกจากพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยซึ่งกัมพูชาไม่ยอมคนกัมพูชาในพื้นที่นั้นไม่ยอมบอกว่าฉันอยู่ที่นี่มา ยี่สิบสามสิบ ปีฉันจะย้ายออกไปทำไมนะคะนักข่าวก็ถามถึงเรื่องนี้ค่ะว่าให้นโยบายอย่างไรกับเ, เรื่องนี้ในวันที่ สิบ ตุลาคมที่จะถึงวันเดดไลน์นี่นะคะคุณอนุทินก็บอกว่านโยบายคือต้องใช้กฎหมายที่ถูกต้องและเราต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนขออภัยค่ะคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมด้วยและก็คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาจะใช้กฎหมายไหนตามกฎอัยการศึกกฎหมายป่าไม้หรือว่ากฎหมายตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้ทางกองบัญชาการกองทัพไทยจะขอไปหารือกับทางผู้ว่าสระแก้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็มหาดไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะถามนักข่าวถามต่อค่ะว่ามีการหารือเรื่องของการกดดันให้ทางฝ่ายกัมพูชาดำเนินการตามดำเนินการตามข้อตกลงเรื่องการถอนอาวุธหนักแล้วก็การการถอนกำลังหรือไม่ซึ่งอันนี้เป็นข้อตกลงตามการประชุมที่ผ่านมา ในระดับของทั้งสองประเทศนะคะ นายกก็บอกว่าตรงนี้อยู่ในกรอบของคณะกรรมการ จี บี ซี ที่ทางรัฐมนตรีกลาโหมได้ไปประชุมมา ในระหว่างการประชุมเราก็ยังยืนยันจุดยืนของเราค่ะว่าก่อนที่จะมีการดำเนินการใดๆในเรื่องของการเจรจาเรามีเงื่อนไขที่ต้องการให้กัมพูชาได้ปฏิบัติตามนะคะ เอ่อเน้นย้ำว่าแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยการประชุมสองครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น อาร์ บี ซี หรือว่า จี บี ซี มันเหมือนกับวนอยู่กับที่มันไม่ไปไหนอันนี้นักข่าวถามนายกว่า มันก็เหมือนย้อนกลับไปอ่ะพอไปคุยปุ๊บได้ผลการเจรจามาสุดท้ายกัมพูชาก็ไม่ปฏิบัติตามมันก็วนอยู่อย่างนี้นายกตอบว่ามันจะเริ่มไปไหนแล้ว คำว่ามันจะเริ่มไปไหนเนี่ยนะคะนายกก็ ยกตัวอย่างอย่างกรณีที่นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศไปที่ ยู เอ็น ไปพูดถึงจุดยืนของเราว่าสิ่งที่หลายคนเข้าใจมันไม่ใช่สิ่งที่นานาชาติถูกทำให้เข้าใจมันไม่ใช่แบบนั้นข้อที่จริงเป็นแบบนี้ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การเจรจาที่เราก็ต้องดำเนินต่อไป นักข่าวถามว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลจะใช้เวทีของกระทรวงการต่างประเทศในการกดดันทางกัมพูชามากกว่าเรื่องของการใช้กำลังคุณอนุทินก็บอกว่าต้องคู่กันค่ะส่วนของกองทัพเราก็ต้องมีความพร้อมไปบอกที่ ยู เอ็น ว่าเราไม่ได้เป็นผู้รุกรานแต่เราต่างหากที่โดนรุกรานสถานะตรงนี้เราต้องรักษาเอาไว้เพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเองว่าเป็นผู้รุกรานแต่ในเรื่องของการป้องกันอธิปไตยของเราป้องกันแผ่นดินของเราทางกองทัพก็มีความพร้อมตนได้รับคำยืนยันและทางรัฐบาลให้การสนับสนุนกองทัพดูจากการประชุมครม.ครั้งแรกเมื่อ สามสิบ กันยาที่ผ่านมาในกรณีที่จะต้องทำให้เกิดความพร้อมในการรักษาแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยคือมันก็ให้คำยืนยันว่าเราไม่ได้เน้นหนักไปที่ด้านใดด้านหนึ่งแต่ว่าให้น้ำหนักกับทั้งสองด้านนะคะทั้งในเรื่องของทางการทูตผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ทางด้านของการทหารเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะนักข่าวถามว่าในประเด็นสำคัญก็คือตอนนี้ ทางกัมพูชายังไม่ได้ตอบรับในการจัดทำแผนอพยพและเรื่องของการเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ของกองทัพภาคสองเลยนะคะนายกก็บอกว่าถ้าเขาไม่ตอบรับเราก็ไม่ตอบสนองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะให้ดำเนินการอยากให้ทำนั่นทำนี่ช่วยเปิดด่านช่วยนั่นช่วยนี่เราก็ไม่ทำอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญของเราซึ่งวันนี้ทางแม่ทัพเองก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะคะว่าจะต้องใช้เอ่อจะต้องมีการตอบตกลงในหลายๆเงื่อนไขถึงจะมีการเดินหน้าในการประชุมในครั้งต่อไปซึ่งดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราดำเนินมาตรการในเชิงรุกมากยิ่งขึ้นมีการเอ่อใช้เรียกว่าเป็นความ เอ่อความเข้มแข็งมีความเข้มแข็งมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้นในเงื่อนไขที่เรายื่นไปกับทางกัมพูชานะคะโดยนายกก็บอกว่าไม่อยากใช้คำว่ากดดันเพราะว่าทุกวันนี้ก็กดดันมากอยู่แล้วลองหาวิธีการสื่อออกไปให้เห็นว่าประเทศเราพร้อมถ้าอยากจะอยู่กันแบบนี้ไทยก็พร้อมและถ้าอยากจะให้ชีวิตของประชาชนที่พวกเขารับผิดชอบอยู่ดีขึ้นก็ต้องตอบรับเงื่อนไขของเรานะคะนี่ก็เป็นเหมือนเป็นการยื่นคำขาดกับทางกัมพูชากดดันเขาไปในแนวไปไปอีกทางหนึ่งด้วยนะคะว่าจะยังอยู่แบบนี้ก็อยู่ไปได้นะแต่ถ้ายังคงระยะแบบนี้กันต่อไปคนที่จะเจ็บหนักเนี่ยน่าจะเป็นกัมพูชามากกว่าเราอยู่แบบนี้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าอยากจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นกัมพูชาก็ต้องตอบรับในเงื่อนไขที่เราได้เสนอไปกับทางกัมพูชาทีนี้ สิบ ตุลาคม สิบ ตุลาคมรอดูค่ะว่าจะมีมาตรการอย่างไรแล้วก็รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นคนกัมพูชา เข้ามาสร้างบ้านตั้งรกรากอยู่ที่นี่แล้วก็กล่าวอ้างว่านี่คือพื้นที่ของเขาทั้งๆที่มีความชัดเจนทั้งในแง่ของข้อกฎหมายคือทุกอย่างว่านี่คืออธิปไตยของไทยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีแนวทางในการดำเนินด้านมนุษยธรรมแล้วก็ให้เขาได้เข้ามาอยู่ตรงนี้จนกระทั่งพอมาจนถึงตอนนี้ พอเราจะให้เขาออกไปเขาก็ไม่ออก พอมีการยื่นคำขาดจากทางผู้ราชการจังหวัดสระแก้วในวันที่สิบตุลาคมว่าถ้าไม่ออกไปจะมีมาตรการในลำดับถัดไปนะคะปรากฏว่า มีการรายงานจากสำนักข่าวคแมไทมส์ของกัมพูชาค่ะว่าชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่หมู่บ้านในพื้นที่ของเราเนี่ยคือบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วนะคะแต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชาจะเรียกพื้นที่นี้ว่าหมู่บ้านโจกเจยแล้วก็เปรยจันทร์คแมไทมส์รายงานว่าชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่นี้ยืนยันว่าจะไม่ย้ายออกไปไหนค่ะ แล้วก็บอกว่ายอมตายดีกว่าที่จะเสียบ้านที่บรรพบุรุษได้สร้างเอาไว้ตรงนี้ โดยชาวบ้านให้คำมั่นว่าจะปกป้องทรัพย์สินของตนเองแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามหลังฝ่ายไทยขู่ว่าจะรื้อถอนบ้านหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ โดยทางการกัมพูชาบอกว่าได้มีการปิดถนนบางส่วนใกล้กับลวดหนามและฐานทัพขณะเดียวกันก็เฝ้าติดตามกิจกรรมทางทหารของไทยที่ทวีความรุนแรงขึ้นโดยอ้างว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยอ้างว่าพบว่าทางไทยมีการเคลื่อนกำลังพลยุทโธปกรณ์หนักและตรวจสอบในพื้นที่พิพาท ผู้สังเกตการกัมพูชาอ้างว่ามีรถถังรถหุ้มเกราะแปดล้อปืนใหญ่รถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่แล้วก็รถสนับสนุนจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหมู่บ้านโจกเจยคแมไทมส์ระบุว่าจังหวัดสระแก้วของไทยได้สั่งให้ชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่เปรยจันทร์หรือว่าบ้านหนองยาแก้ว ได้ทุบบ้านของตัวเองทำลายหรือว่าย้ายออกจากบ้านที่พวกเขาอยู่อาศัยมานานหลายทศวรรษหรือว่าหลายสิบปีภายในวันที่สามตุลาคมมิฉะนั้นจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายคนเข้าเมืองในทำนองเดียวกันชาวบ้านในหมู่บ้านโจกเจยหรือหนองจานก็ถูกสั่งให้ออกจากพื้นที่ภายในวันที่สิบตุลาคมโดยถูกข่มขู่ว่าจะจับกุมและดำเนินคดีหากไม่ปฏิบัติตามนะคะ โดยเมื่อวันที่สองตุลาคมชาวกัมพูชาปฏิเสธยื่นคำขาดค่ะและทางกัมพูชาก็ให้คำมั่นว่าจะปกป้องพลเมืองของตนอย่างสุดความสามารถคแมร์ไทม์ระบุว่ามีสิบสองครอบครัวในหมู่บ้านทั้งสองแห่งถูกกองทัพไทยบังคับให้ออกจากบ้านส่งผลให้ความขัดแย้งรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะขณะที่ผู้ราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยอุมเรียไตรค่ะบอกว่าหมู่บ้านเปรยจันหรือว่าบ้านหนองยาแก้วเนี่ยนะคะมีบ้านทั้งหมดสองร้อยแปดหลังซึ่งหกหลังถูกกองกำลังไทยปิดกั้นด้วยลวดหนามและบ้านเรือนอื่นๆในหมู่บ้านกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากการขับไล่ชาวบ้านให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งบ้านของพวกเขาที่อาศัยอยู่มานานสามสิบปีบางคนบอกว่าพวกเขายินดีตายค่ะเพื่อปกป้องบ้านหากถูกทางการไทยขับไล่ออกจากบ้าน ยกตัวอย่างมีชาวบ้านชาวกัมพูชาคนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่นะคะชื่อว่าเอมราอายุห้าสิบแปดปีแสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยโดยบอกว่าชาวบ้านไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปกป้องดินแดนของตนจากผู้รุกราน คือมองว่า ทางการไทยที่เข้าไปกระทำแบบนี้คือผู้รุกรานเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชา โดยเอมราบอกว่าเราจำเป็นต้องปกป้องดินแดนบรรพบุรุษของเราเราจะไม่ยอมให้ผู้รุกรานควบคุมดินแดนของเราเรารู้สึกเจ็บปวดเมื่อดินแดนของเราถูกรุกรานโดยต่างชาตินะคะ ขณะที่คแมร์ไทมส์ก็บอกว่าตอนนี้เส้นตายใกล้เข้ามาแล้วสำหรับหลายร้อยครอบครัวในหมู่บ้านชายแดนทั้งสองที่จะต้องรื้อบ้านของตนเองทิ้งมิเช่นนั้นจะต้องเผชิญกับการดำเนินคดีทางกฎหมายของไทยการสนับสนุนชุมชนที่ได้รับผลกระทบก็เพิ่มมากขึ้นโดยมีการบริจาคอาหารสิ่งของจำเป็นและก็กำลังใจที่หลั่งไหลไปยังกองกำลังและก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วย ซึ่งทางโฆษกรัฐบาลเพนโบนานะคะก็ได้แถลงว่าไม่มีสิ่งใดสามารถจะเอาชนะสติปัญญาและความสามัคคีของชาวกัมพูชาได้แม้ว่ากลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์จะพยายามเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนและยุยงให้เกิดความแตกแยกก็ตามนี่คือรายงานข่าวของคแมร์ไทมส์ค่ะ พยายามรายงานและทำให้ได้เห็นว่า ชาวบ้านที่เป็นชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้กำลังถูกรุกรานจากฝ่ายปฏิปักษ์ซึ่งก็คือฝ่ายไทยกำลังถูกรุกรานจากศัตรูจากผู้รุกราน ทั้งๆที่พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย สิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปค่ะ จับตามองว่าถ้าคนกัมพูชาไม่ย้ายออกไปแน่ๆซึ่งดูจากท่าทีตรงนี้ ไม่ย้ายแน่ๆถึงขนาดบอกว่ายอมตายอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะรักษาบ้านของตัวเองเอาไว้ที่อยู่มา ยี่สิบสาม ปีเนี่ย ถ้าไม่ย้ายออก รัฐบาลไทยฝ่ายปกครองหรือแม้แต่กองทัพจะมีมาตรการในการกดดันหรือผลักดันออกไปอย่างไร โดยเฉพาะมาตรการในการผลักดันออกไปเพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินแบบล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่กัมพูชาต้องการให้เกิดภาพนั้นเกิดขึ้นต้องการให้เกิดภาพที่ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของไทยหรือแม้แต่ทางกองทัพ เข้าไปทำลายบ้านเรือนของประชาชนเข้าไปสร้างความเอ่อเสียหายให้เกิดขึ้นมีการขับไล่มีการใช้กำลัง เพื่อเอาภาพนั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือในการไปฟ้องชาวโลกถึงความใจร้ายความป่าเถื่อนของทางการไทยที่ทำต่อชาวบ้านตาดำๆซึ่งแน่นอนเราจะเห็นภาพเด็กผู้หญิงคนแก่ จะออกมาเป็นแนวหน้า แน่นอน นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกัมพูชา จากพฤติการที่ผ่านๆมาเพราะฉะนั้นนี่คือความ ความยากอย่างหนึ่งของการดำเนินการในเรื่องนี้ค่ะว่าทางการไทยจะมีมาตรการในการดำเนินการกับเรื่องนี้อย่างไรคือย้อนกลับไปที่การให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินเมื่อสักครู่นี้นะคะนักข่าวเนี่ยก็ถามว่าจะมีการถึงขั้นใช้กำลังหรือไม่ ในการผลักดันชาวกัมพูชาออกไป คุณอนุทินก็บอกว่าอันเนี้ยชาวบ้านทั่วไปไม่ใช่กองทัพ เราต้องคำนึงถึงวิถีชีวิตคนลำบากอยู่แล้วมีทั้งเด็กมีทั้งคนชราแล้วก็มีทั้งผู้หญิง นักข่าวถามว่าเมื่อต้องผลักดันออกไปอยู่แล้วแต่ขึ้นอยู่กับในช่วงเวลาและระยะเวลาไหนใช่หรือไม่นายกก็ตอบว่าจะพยายามใช้กฎหมาย คือตีความก็คือว่ายังไงเสียก็จะใช้กฎหมายก่อนมาเป็นลำดับแรก จะไม่ได้มีการจะใช้กำลังอะไรใดๆเพราะว่าฉันก็เชื่อว่ากองทัพรู้เชื่อว่ารัฐบาลรู้เชื่อว่านายกยุรู้ว่าสิ่งที่กัมพูชาต้องการนั้นคืออะไร นักข่าวก็ถามต่อว่าจะมีการระบุเป็นไทม์ไลน์หรือว่าให้ทางกองทัพเข้าไปจัดการได้เลย นายกก็บอกว่าวันเวลาตามที่เราเห็นเหมาะสม นักข่าวก็เลยถามย้ำว่าแต่ไม่ใช่วันที่สิบใช่ไหมคือประมาณว่าไม่ใช่ว่าวันที่สิบไม่ย้ายออกจะใช้กำลังเลยใช่หรือไม่ประมาณนั้นนะคะนายกก็บอกว่าน่าจะยังไม่ใช่ ส่วนนอกจากนั้นนักข่าวก็ยังถามอีกว่าแต่เสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่เหมือนจะเป็นแรงกดดัน นายกก็เลยบอกว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายว่ามันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น นั้นเชื่อว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยอยากให้ทุกอย่างมันจบเร็วแล้วอยากให้ทางรัฐบาลไทยหรือแม้แต่ทางกองทัพหรือฝ่ายปกครอง ไล่ออกไป เอาออกไป แบบ เด็ดขาด แต่อย่างที่คุณอนุทินบอกเมื่อสักครู่อะค่ะว่า มันไม่ใช่ไม่ใช่ทหารไม่ใช่กองทัพที่จะสามารถเอาปืนไล่ยิงและให้เขาออกไปจากพื้นที่ได้เพราะนี่คือเด็ก คนแก่ผู้หญิง นะคะที่ถูกเอามาเป็นแนวหน้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการจะไปใช้กำลังในการขับไล่ เราจะกลายเป็นผู้ที่อาจจะเป็นผู้ที่เสียเปรียบ ในเวที นานาชาติได้เพราะว่ากัมพูชาเขาจ้องอยู่แล้วล่ะที่จะเอาภาพต่างๆเหล่านี้เอาไปฟ้องว่ามันเกิดอะไรอย่างไรขึ้นบ้างนะคะเพราะฉะนั้นรอดูรอดูวันที่สิบตุลาคมว่า ฝั่งของกัมพูชาจะดำเนินมาตรการอย่างไรฝั่งของเราจะดำเนินมาตรการอย่างไรหลังจากนี้ แล้วเรื่องนี้ จะเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมโยงกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองต่อไปด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เรียน เข้าไปสังเกตการในในข่าวเนาะทั้งเรื่องของการที่มีมติสมช.เรื่องการทำกำแพงกั้นระหว่างไทยแดนไทยกัมพูชาหรือแม้แต่เรื่องของการที่เตรียมจะ ชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่หนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตอนนี้กระแสเสียงที่มีต่อคุณอนุทินชาญวีรกูล ก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเขาคงจับทางถูกแหละว่าตอนนี้ในมุมของความมั่นคงและก็ในมุมของเศรษฐกิจเป็นมุมที่มันกระทบใจของประชาชนมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาจับทางตรงนี้ของประชาชนได้เนี่ยมันส่งผลแน่นอนกับเรื่องของการเลือกตั้งในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งตอนนี้ในมุมของเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โหต้องยกเครดิตให้กับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจีเลยนะคะเพราะตอนนี้นี่คนชื่นชมคุณสุภจีมากนะคะทั้งด้วย ความรู้ความสามารถการสื่อสารแล้วก็แม้แต่เรื่องของนโยบายที่ออกมาอย่างตอนนี้คนพูดถึงกันมากกับเรื่องของนโยบายการ การไปควบคุมราคายาในโรงพยาบาลเอกชนซึ่งอันนี้ถือเป็นปัญหาใหญ่มากแล้วก็เป็นเรื่องที่มันกระทบกับคนไทยจริงๆเนี่ยโอ้พอพอพูดเรื่องนี้ออกมานี่คนก็ฮือฮากันมากแล้วก็รวมถึงมาตรการอื่นๆด้วย